สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้บอลอยู่ที่หน้าบ้านป้าอุ่นนะครับ นี่ครับน้ำกำลังลงไปเรื่อยๆเลย นี่ครับข้างหลังบอล แห้งไปแล้ว เนี่ย วันนี้บอลมาหาหอยนะครับ นี่ครับอุปกรณ์เอามา ก็มีงอก็มีนะครับ นี่ดู บันไดหอยลายแล้วตัวนึง นี่ไง นี่นี่นี่ ฟุบอ่ะลงไปแล้ว โอ้ หอยข้าว หอยข้าวครับ คิดว่าหอยลาย เอาไปด้วย ปากเหมือนกันเลย เจอมันปากหอยครับตรงนี้ หอยอะไร โอ้หอยลาย อืม ยังเล็กอยู่ครับมันปล่อยนะให้มันโตก่อน ปูมา โอ้โหปูมานิ่มครับ นี่ ปูมานิ่ม โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โหดูครับตัวนี้ คลั่งมากเลยเนี่ยดู ปูหินนะครับนี่ ตัวอย่างใหญ่เลย ตัวนั้นบนหวามันมากเลยครับถ้าเอาไปต้มนะ มันเยอะครับ โอ้โห ปิ้งลอยอยู่ข้างบนเลย มันมันดูดต้นหญ้าเลยครับนี่ติดเลย ดูดอยู่ หอยลายครับ ตัวเล็ก โอ้ หอยลอดครับโอ้ลูกมัน บันหวาอะไรแววๆครับหอยลอด ตรงนี้มีหอยลอดด้วยนี่ลูกมัน นี่ครับนี่ครับ บนน้ำเนี่ยบนหวาอะไรปากแววๆแต่ไม่ทันเลยครับ โอ้โหจับยักษ์ นี่ครับนี่ครับผลน้ำ ฟึบทันไหมโอ้โหไม่ทัน เร็วเร็วเร็ว นี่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  ฟุบ โอ้โหไม่ทัน นี่ครับผลน้ำเต็มเลยเต็มเลย โอ้อันนี้ได้อันนี้ได้ นี่ ไม่ทัน นี่ครับ โอ้โหแต่เป็นลูกมัน ปล่อยมันนะ ผลน้ำครับปุ๊บปุ๊บเลย โอ้หอยขาว ตัวเล็ก ดูเป็นรูครับตรงนี้ โอ้ใช่ปะ โอ้ใช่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  นี่หอยลาย ตรงนี้ที่บันดูว่ามันปลาค่อยเลยนะ โอ้ใช่จริงครับ หอยขาว ตรงนี้บันเห็นน้ำผลนะครับหอยได้ไหม โอ้ หอยลายนะเป็นลูกมันอีก โอ้ตัวเยอะเลย หอยลาย นี่ครับผลน้ำอยู่บนคิดว่าน่าจะเป็นหอยลายนะครับ กลางหิน นี่ พอบอลเน้นสองรูครับห่างๆ ไปกันเต้ย หอยลายไหนเลย โอ้ใช่จริงครับ ยังเล็ก ลูกชายครับ โอเคลูกนี้เอาได้ โอ้ผลน้ำ นี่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 สองลูกเลย บอลคิดว่าเป็นหอยขาวแน่เลยสองลูกเลย อยู่ติดกันอะ โอ้หอยลายลูกนึง นี่ บนเน้นผลน้ำอยู่ตรงนี้ครับแต่หอยอะไรไม่รู้นะ โอ้ หอยกันไต้ นี่ตัวเยอะเลย ตอนนี้มันจะเป็นน้ำแบบแฉะๆครับบอลไม่สามารถรู้ได้นะครับว่ามันคือหอยอะไรบ้างนะเพราะว่าน้ำมันแห้งหมดแล้วครับดู ดูครับว่า มันจะมีน้ำพ้นขึ้นมานะ ตัวเยอะเลย หอยลาย นี่ครับอันนี้ขึ้นมาเลย หอยลายหอยลาย นี่ ไม่ตายที่ โอ้น้ำแห้งหมดแล้ว นี่ครับที่บอลได้ โอเคนะครับเดินทางกลับละ โอ้น้ำแห้งหมดแล้วครับข้างหน้าบอลนะ บ๊ายบายครับ